สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเปรียบเทียบ ChatGPT ในเวอร์ชันที่ฟรีที่ไม่เสียเงินนะครับ กับเวอร์ชันที่เสียเงินที่เรียกว่า ChatGPT Plus นะครับ มาดูว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยแบบไหนดีกว่ากัน และถ้าใครที่ใช้ ChatGPT เวอร์ชันไม่เสียเงินอยู่ แล้วกำลังจะคิดว่าควรจะอัปเกรดเป็นแบบเสียเงินดีไหมก็ดูวิดีโอตัวนี้ครับ แล้วคุณสามารถที่จะตัดสินใจได้เลยเห็นฟีเจอร์อื่น ๆ ที่แบบ ไม่เสียสตางค์มันมองไม่เห็นเนี่ยอาจจะทำให้คุณตัดสินใจได้ดีมากขึ้นนะครับ มาดูที่หน้าจอเลยครับ หน้าจอนี้เป็น ChatGPT ของผมเอง แบบนี้เรียกว่าแบบเสียเงินแล้วกันนะครับ ถ้าเป็นบุคคลทั่วไปเขาเรียกว่า ChatGPT Plus ครับ เดี๋ยวผมจะให้โชว์ตารางเปรียบเทียบ ผมบอก ChatGPT โชว์มาแล้ว แล้วผมก็เข้าแบบไม่เสียสตางค์จะเป็นแบบนี้ครับ นี่ผมเอาอีก user หนึ่งเข้าไปนะครับ ปกติคุณสามารถใช้งานได้ฟรีเลยนะครับ คราวนี้ 2 แบบนี้มันต่างกันอย่างไร ผมก็ทำตารางมาให้คุณเห็นนะครับ ถ้าคุณดูในหน้าจอนะครับ ก็มี ChatGPT แบบฟรี ถ้าคุณใช้แบบฟรีอยู่จะเป็นแบบนี้ ถ้าคุณเป็นบุคคลทั่วไป คุณสามารถจะเป็นแบบ plus ได้ก็จะเสียสตางค์ ชัดเจนเลยว่าความแตกต่างอันดับแรกคือคุณต้องเสียเงิน ค่าการใช้อยู่แถวๆอยู่ที่ 20 เหรียญต่อเดือนต่อผู้ใช้นะครับ 20 เหรียญถ้าคูณด้วยประมาณ 30 กว่าบาทก็อยู่ประมาณ 6-700 บาทนะครับ อันนี้เป็นแบบ plus หน้าจอนี้คือแบบ plus นะครับ ผมทำเป็นสีดำอันนี้เราสามารถตั้งได้ ถ้าคุณเป็นแบบฟรีได้ งั้นความต่างที่ผมเห็นชัดเจนคือ ถ้าเป็นแบบฟรีคุณสามารถใช้ได้เลย แล้วเวอร์ชันล่าสุดของเขาเนี่ย คือเวอร์ชันที่เขาเรียกว่า ChatGPT 4o ตัวนี้ครับ ซึ่งแบบฟรีแบบเสียเงินก็สามารถใช้ได้ ผมเปิดใหม่ก่อน เนี่ยครับ 4o ตัวนี้ครับ โมเดลใหม่ล่าสุดซึ่งมันจะเร็วกว่าฉลาดกว่า ซึ่งแบบฟรีก็ใช้ได้แต่มันจะมีข้อจำกัด คุณใช้ไปแป๊บหนึ่งก็จะหมดแล้ว คุณก็จะโดนกลับไปใช้โมเดลที่ก่อนหน้านั้น ซึ่งอาจจะฉลาดน้อยกว่า เรียกว่า ChatGPT 3.5 นะครับ คราวนี้ ผมเล่าให้คุณฟังข้อแตกต่างแล้วกันนะครับ พอถ้าคุณแบบเสียสตางค์เป็นแบบ plus เนี่ย อย่างอีกฟีเจอร์หนึ่งคุณใช้ได้ มันจะมีฟีเจอร์ใหม่ๆเพิ่มขึ้นมา เช่น ChatGPT 4o with Canvas แบบนี้แบบไม่เสียเงินใช้ไม่ได้ละ with Canvas เป็นยังไงก็เหมือนตารางที่ผมเปรียบเทียบตะกี้เนี้ย เขาทำหน้าจอออกมาใหม่ให้มีการ interface เวลาคุณแชทกับคุยกับ ChatGPT ก็จะมีข้อมูลไหลมาอย่างเงี้ย แต่เราสามารถจะทำให้เป็น output มีหน้าจอที่แยกออกมาที่เขาเรียกว่า Canvas ทำให้ข้อมูลมันชัดเจนและอ่านง่ายมากขึ้น ผลลัพธ์อยู่ทางด้านขวา แล้วคุณสามารถจะแชทกับ ChatGPT เพื่อจะปรับเปลี่ยนผลลัพธ์ได้ทางด้านซ้ายอะไรแบบนี้ครับ ซึ่งแบบ ไม่เสียเงินทำไม่ได้นะครับ เสร็จแล้วการเข้าถึงอย่างที่ผมว่าใช้ไปพอสักพักหนึ่งแบบไม่เสียเงินก็จะถูกจำกัด แบบเสียเงินก็ใช้ได้มากหน่อยนานหน่อยนะครับ โมเดลที่ใช้ก็คือแบบไม่เสียเงินหรือแบบฟรีเนี่ยคือส่วนใหญ่จะเป็น GPT 3.5 คือเวอร์ชันก่อนหน้านี้ แบบเสียเงินเนี่ยจะเป็น GPT-4o ด้วยมีตัว O ด้วยนะครับ และสามารถจะลองแบบ beta ที่เป็น Canvas ได้ด้วย ความเร็วก็แน่นอนอยู่แล้วแบบฟรีเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับปริมาณการใช้ของณเวลานั้น ถ้ามีคนใช้เยอะๆผลลัพธ์อาจจะออกมาได้ช้าหน่อย แต่แบบเสียเงินก็ต้องได้สูงกว่าแน่นอนอยู่แล้วนะครับ การใช้งานเนี่ยเท่าที่ผมเห็นไปประสิทธิภาพ GPT 4 มันดีกว่าอยู่แล้วนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยการสนับสนุนจริงๆ ก็ไม่มีอะไรแตกต่างกันมาก ปกติผมจ่ายเงินเราก็ไม่ค่อยจะเรียก support อะไรจาก ChatGPT เท่าไหร่นะครับ สิ่งที่แตกต่างชัดเจนอีกตัวหนึ่งคือการสร้างรูปภาพ ถ้าเป็นแบบฟรีเนี่ยคุณไม่สามารถสร้างรูปภาพได้ ถ้าเป็นแบบเสียสตางค์เนี่ยเราสามารถเข้าถึงโมเดลที่เรียกว่า DALL-E 3 หรือ DALL-E 3 นี้ได้ ซึ่งคุณสามารถจะสร้างรูปภาพได้ ส่วนข้อจำกัดการใช้เนี่ยถ้าเป็นแบบฟรีเนี่ยอยู่ที่ 50 ข้อความต่อ 3 ชั่วโมง ส่วนแบบเสียสตางค์มากหน่อยเป็น 2 เท่านะครับ แล้วก็ขนาดของข้อมูลเนี่ยอันนี้เขาเรียกเป็นโทเก้นนะครับ ผมเลยทำให้เขาบอกออกมาเป็นจำนวนคำก็ในแต่ละหน้าต่างหรือคำสั่งเนี่ยอยู่แถวๆ 1,000 กว่าคำซึ่งมันก็เยอะอยู่แล้วเราไม่น่าจะใช้หมดนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบเสียสตางค์เนี่ย8,000 โทเก้นเลยนะครับ คราวนี้มาดูอย่างอื่นที่คุณอาจจะมองไม่เห็น เพราะว่าถ้าคุณเป็นแบบเวอร์ชั่นฟรีเนี่ยคุณก็จะเห็นประมาณนี้คุณก็แชทได้ปกติแบบนี้ จริงๆมันมีฟีเจอร์อีกตัวหนึ่งตรงนี้ด้วยครับ เป็น GPT ที่เราสามารถที่จะ custom ได้ ซึ่งไอตัว custom ตัวนี้สามารถบางคนอื่นๆเขา custom แล้วเอามาให้เราใช้ได้ ซึ่งถ้าเป็นแบบไม่เสียเงินคุณไม่สามารถทำได้ไหมครับ คุณต้องกดเสียเงินก่อนคือ get plus ก่อนเป็นเวอร์ชัน plus คุณทำได้ คราวนี้ผมมาให้ดูว่ามันคืออะไรนะครับงั้นผมเข้าไปใน ChatGPT ของผมอย่างนี้ มันมี Explore GPT อยู่ตรงนี้นะครับ ในนี้เราสามารถจะสร้าง GPT Custom สำหรับเราเอง ยกตัวอย่างเช่น ผมทำวิดีโอ YouTube ออกมาทุกๆอาทิตย์ ผมก็อยากให้ ChatGPT ช่วยคิดไอเดีย คิดสคริปต์ในการทำวิดีโอ YouTube ของผม แทนที่ผมจะมาเขียน prompt ทุกครั้งทุกๆอาทิตย์ว่าผมอยากจะได้วิดีโออาทิตย์นี้วิดีโออาทิตย์นี้ผมทำเป็น Custom GPT เอาไว้ นี่คือ Custom GPT ของผม เดี๋ยวผม edit ให้คุณดูนะครับ เดี๋ยวผมไปที่ Custom GPT ของผมก่อน พอผมไปที่ Custom GPT ตัวนี้ผมสามารถที่จะ edit GPT เพื่อให้คุณเห็นว่าข้างหลังมันเป็นยังไง ผมสามารถจะ config ได้เลย ผมมีคำสั่งเบื้องต้นให้เขาเรียบร้อยแล้วว่าเนี่ยผมต้องการที่จะทำวิดีโอ YouTube เขียนสคริปต์ให้ด้วย แล้วก็ปรับแต่งข้อความให้มันติด SEO ด้วย ผมมีคำสั่งเบื้องต้นให้ก่อน แล้วก็ผมก็อยากจะบอกอะไรเขาอยากจะได้อะไรผมใส่เข้าไปในนี้ เวลาผมใช้เนี่ยผมก็แค่เข้ามาใน GPT ตัวเนี้ยเนี่ยซึ่งมันก็คือตัวนี้แหละครับ YouTube Description ที่ผมตั้งชื่อเอง YouTube Description Pro ก็คือตอนที่ผมเปิดหน้า YouTube อะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู เวลาผมทำวิดีโอ YouTube ผมอยากให้เขาเขียน description ตรงนี้ครับ ภาษาผมตรงนี้เรียกว่า description ผมก็สั่งตรงนี้เลยว่าผมทำวิดีโอ YouTube เกี่ยวกับอะไร ผมบอก วิดีโอเกี่ยวกับ ผมทำให้คุณดูนะ เกี่ยวกับ การเปรียบเทียบ ChatGPT ฟรีกับ plus แล้วกัน แล้วผมอยากให้เขียน description ผมแค่ใส่คำสั่งไม่กี่คำสั่งเองแบบสั้นๆ อย่างเงี้ย แล้วเขาก็จะทำออกมาให้เลย เพราะผมได้เขียน instruction หรือคำสั่งไว้เรียบร้อยแล้วใน custom GPT ของผม เห็นไหมครับ ผมก็จะได้อะไรบางอย่างออกมาเรียบร้อยเลย ในนี้เขาบอก keyword อะไร ซึ่งไอ้พวกนี้ผมสั่งไว้เรียบร้อย มันทำให้ผมง่ายสะดวกในการทำงานมากขึ้น แค่อยากจะโชว์ฟีเจอร์ให้เห็นนะครับว่าเพราะคุณถ้าคุณอยู่ในเวอร์ชันฟรีคุณไม่เห็นอยู่ละทำให้อย่างเงี้ยเรามี GPT ของเราใช้เลย นะครับ แล้วก็ เรามีโอกาสไปที่เวลาที่ ChatGPT ตัวมีตัวใหม่ๆมาเช่นเวอร์ชัน beta แบบเนี้ยหรือมีตัวอื่นๆมาเนี่ยเราก็สามารถมีโอกาสใช้ได้ก่อนเวอร์ชันฟรี นะครับผมก็เลยอยากจะมาเปิดให้คุณดู เพราะตอนที่ประสบการณ์ผมเองตอนที่ผมจะเลือกใช้ว่าผมจะเสียเงินดีไหมผมก็พยายามจะหาข้อมูล ตอนนี้ ผมจ่ายเงินแล้ว ผมก็อยากจะมาโชว์ให้ บางท่านที่ยังไม่เสียเงินเห็นนะครับ ถ้าถามผมว่าแล้วมันคุ้มค่าไหมผมตอบยาก ถ้าในงานของผมผมคิดว่าคุ้มค่าที่จะจ่ายเดือนหนึ่งประมาณ 700-800 บาท let's say นะฮะ20 ดอลเหรียญเนี่ย ก็คุ้มค่าเพราะผมทำวิดีโออยู่ทุกๆอาทิตย์ ผมก็อยากจะได้ description ได้ไอเดีย ผมทำข้อความโฆษณาทีมผมทำข้อความโฆษณาทุกๆวันอยู่แล้วเพราะงั้นผมก็คิดว่าคุ้มค่า แต่ถ้าเป็นคุณถ้าคุณนานๆใช้ที ผมคิดว่ามันก็ไม่ถึงกับคุ้มค่ามาก แต่ถ้าเอาโดยรวมแบบฟันธงเลยเพราะบางทีมันจะทำให้คุณก้ำกึ่งว่ายังไง ผมคิดว่าเสียเงินดีกว่า เพราะผมคิดว่าไม่แพงมากทำให้คุณเข้าถึงข้อมูลบางอย่างที่แบบฟรีไม่มี คุณอาจจะค้นพบฟีเจอร์บางอย่างที่ช่วยงานของคุณในความคิดของผมนะครับ เราประหยัดเวลาในการทำงานในแต่ละวันได้วันละชั่วโมงเนี่ยผมคิดว่าแค่ไม่กี่วันก็คุ้มค่าที่จะเสียให้ ChatGPT ครับ แล้วเราสามารถที่จะเรียนรู้อัปเดตต่างๆ ได้อีก จริงๆ มันมีฟีเจอร์ลึกๆกว่านั้นอีก แต่ผม แค่อยากจะมาเล่าให้คุณเห็นก่อนว่าChatGPT แบบฟรีมันเป็นยังไง แบบเสียเงินมันเป็นยังไงครับ งั้นสรุป main หลักๆ คือผมคิดว่า limit มันไม่ถึงกับมันมีข้อจำกัด แต่เวลาคุณใช้จริงๆ ในแต่ละวันเนี่ยผมคิดว่า ไม่เคยถึง limit สักทีเลย ยกตัวยกเว้นคุณจะใช้ทั้งวันทั้งคืนนะครับ แต่ผมใช้แบบธรรมดาคนทั่วๆไป ผมว่าไม่ถึง limit งั้นแบบ plus ดีกว่า แล้วก็เราสามารถเข้าถึงไอ้ GPT-4o ด้วย ซึ่งมันก็เร็วแล้วก็ฉลาดมากกว่า แล้วก็สามารถมีฟีเจอร์อย่างเงี้ย เพราะเราต้องไปเรียนรู้เพิ่มเติม ก็สามารถที่จะทำให้คุณ ใช้งานได้ดีมากขึ้นนะครับ ถ้าคุณคิดว่าอยากจะดูข้อมูลเพิ่มเติม ถ้าคุณเป็นแบบ ฟรีอยู่เนี่ยคุณสามารถที่จะเข้ามาแล้วเขียนกดที่ upgrade plan ได้ เขาก็จะมีข้อมูลให้คุณเห็น แบบฟรีคือด้านซ้าย ตอนนี้ผมเป็นอีก user หนึ่งผมเป็นแบบนี้อยู่ แล้วนี่ด้านขวาเห็นไหมครับ เป็นแบบ plus คุณสามารถจะอ่านได้ แล้วคุณสามารถที่จะคลิกที่ limit apply เพื่อจะไปดูข้อมูลต่างๆ ที่เป็นข้อจำกัดของเขาได้ เขาก็จะเล่ามา ส่วนถ้าใครมองมากกว่านั้นเป็นรูปแบบองค์กร ผมก็จะแนะนำต่อไปว่าควรสมัครแบบ business ด้วยซ้ำไป เรียกว่าแบบทีม แบบทีมเนี่ยจะมีค่าใช้อยู่ที่ 25 เหรียญต่อเดือนนะครับ เริ่มต้นที่ 2 คน แต่ 25 เหรียญเนี่ยเป็นอัตราการต้องจ่ายเป็นรายปีนะครับ แต่ถ้าเป็นรายเดือนเนี่ยจะอยู่ที่ user ละ 30 เหรียญต่อเดือน เดี๋ยวในวิดีโอตัวถัดไปผมจะมาเปรียบเทียบแบบ plus กับแบบทีมให้เห็นว่าฟีเจอร์มันต่างกันขนาดไหนนะครับ แต่เบื้องต้นก่อนผมฟันธงเลยว่าถ้าคุณใช้พอสมควรไม่ถึงกับ heavy user มาก จ่ายเงินแบบ plus ดีกว่าครับ เพื่อจะเข้าถึงเรื่องหลาย ๆ เรื่องที่จะทำให้งานของคุณรวดเร็วแล้วก็สะดวกสบายมากขึ้นครับ นี่เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวผมเอาข้อมูลตัวนี้แปะไว้ใน description ข้างล่าง ผมจะทำเป็นเว็บไซต์แล้วก็ใส่ข้อมูลตัวนี้ให้นะครับ คุณสามารถจะเข้าไปอ่านเพิ่มเติมได้เลยครับ